สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ อยู่บ้านพักหมอลู่อีสานนครศิลป์ค่ะ ที่เวทีค่ะ พี่น้องเก็บแล้วก็ติดตั้งต่อนะคะ ที่บ้านพักเนาะก็ติดตั้งไว้เลยนะคะ คือฤดูกาลที่แล้วค่ะนี่ แทบจะไม่ได้พักกันเลยนะคะ คุณพ่อเก็บแล้วก็ติดตั้งเลยได้แล้วนะคะ ก็จะปูไว้หมดนะคะ พื้นเวทีนั่งร้านต่างๆนะคะ เพราะว่าถ้า เอาตั้งไว้เอากองไว้นี่บางครั้ง อะไรบ่ครบค่ะ ก็เลยต้องติดตั้งไว้ จะได้รู้ว่าชิ้นไหนหายนะคะ นี่ก็ตั้งเต็มนะคะ สนับสนุนได้นะคะ กดไลค์กดแชร์
บอก FC ซื้อน้ำแข็งมันกินนะมันร้อนอะไร
น้ำแข็งไม่ใส่พอ
แข็งราคาแล้ว
มองใดน้ำแข็งมาหันเรือบ้านในงาน ทีมเวทีนะคะ ก็
ทีมงานนี่มีน้ำกินทีมงานเวทีอ่ะ
ขอให้ปีหน้าปังๆด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวอีกจักหน่อยก่อน อ๋อผู้ใดไปซื้อ เดี๋ยวสนับสนุนค่าเครื่องดื่ม สนับสนุนค่าเครื่องดื่มได้นะคะ ให้ทีมเบื้องหลังค่ะ ทีมเวที นะคะกำลังติดตั้งค่ะนี่ เราข้างในนี่เราตั้งได้7ชั้นไหมพ่อ ได้อยู่เนาะ ชนนั่นบอ
ว่า
อ๋อ
ร้อยเป็นวัดขาดวัด
อ๋อ อ๋อเขาจะตั้งไว้สำหรับวัดทำฉาก
เข้ากันไม่ได้
อะอย่างไร เนี่ยบ่มี บ่ได้ถือลงมา
วัดไม่ได้
อ๋อ ก็เลยต้องตั้งวัดทำฉากจากไฟจริง
ฉากชุดใหม่ไง
ค่ะ
มันยังไม่รู้ว่ามันจะสูง
ค่ะบ่รู้ว่าใส่ใดเนาะ
ฉากฤดูหน้า
เดี๋ยวตั้งไว้ค่ะ ป้าทำไมเวทีสูงจังเลยเพิ่งรู้เว้ย นี่ต้องเอาไปที่ใส่ประมาณนี้เลยปีหน้านี่ เวทีใส่นี่เลยนี่สูงประมาณนี้เลย
ตั้งไว้เรียบร้อยพร้อมเขามาวัดฉากวัดหยัง เดี๋ยวเดือนสิงหาเจ้าก็มาส่อม
ค่ะ สิงหากันยาแมน
ถ้าแฟน เอาเทิดกันไว้กับว่าไรเทิดกันเดี๋ยวได้ซื้อไม้วัดเลยแฟนกระดาน
อ๋อ มันจะผูน้ำเนาะค่ะ
มันสี มันไอ้มันชื้นเพราะชื้นเลยกระบวม
ค่ะมันชื่น อ๋อนี่ค่ะแบบนี้เนาะ
ไม้กระดานเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเอาไว้สิเพราะเป็นหยัง
ค่ะอ๋อ
ถ้าเกิดซ่อนกันไว้ปวกก็กิน
อ๋อ
จากแผ่นแรกฮอดแผ่นสุดท้าย
ค่ะก็เลยต้องพึ่งไว้
ใกล้ๆว่าพึ่งอากาศพึ่งลมไว้
ค่ะ
มันไอโดนน้ำเนี่ยมันสิบวม
ค่ะ
อาจจะได้ซื้อน้อยกันสิเป็นซื้อมากมันบ่ได้
ก็ได้เห็นมันเรียบร้อยนะคะพ่อก่อนกลับเนาะ
มันต้อง แมน
วันนี้ทีมพ่อก็จะ
เพื่อเพิ่นมาแทกฉากเพิ่นมาดูงานว่าสเต็ปนี่ฉากแบบนี้แบบนี้
ค่ะ
ก็ตั้งทั้งหน้าไว้เดี๋ยวเพิ่นจะได้มาแทกมาวัด
ใช่ค่ะเมื่อคืนนี้คนเยอะมากนะคะประมาณ5-6 พันคนอยู่เต็มสนามนี่ เหลือไว้แต่ ถุงแล้วกำลังเก็บของค่ะเดี๋ยวทีมพ่อบ้านนะคะเพื่อนก็ที่เก็บนะทยอยเก็บขยะไม่ได้ทำความสะอาด ล้นค่ะเมื่อคืนนี้คนเยอะมากนะคะ รอชมคลิปจากแขกรับเชิญขอบคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ กำลังเก็บของค่ะ ทีมติดตั้งเวทีก็ติดตั้งเวทีไว้นะคะเพื่อให้ทีมฉากนะคะได้เข้ามาวัดนะคะเพื่อ ออกแบบฉากในฤดูกาลที่จะมาถึงนี้นะคะ
ตั้งไปปกติล่ะ ตั้งแค่
ตั้งตามไส้จริง
3 แผ่นพอ บ่ต้องตั้งสุด
ส่วนการแก้รูปแบบเวทีนะคะพ่อก็จะเข้ามาช่วงประมาณ
ตั้งสามขาไปพ่อได้หูว่า
สิงหานะคะ
นั่นนะกันตั้งไปไกลมัน
สิงหากันยาเลยค่ะเขามาแก้แบบนะคะว่าโครงเวทีจะออกมาในลักษณะไหนนะคะรูปแบบใดนะคะสำหรับฤดูกาลหน้าก็จะมีการปรับเปลี่ยนนะคะ
เอาก็ตั้งกันอยู่หูหรือ แต่ตั้งไว้ก็หูด้วย
กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะเมื่อคืนนี้โอ้ FC หลายค่ะค่ะสะอ่อนค่ะ ลังไหลกันมากเนาะรถติดกันแบบอยู่ตรงถนนใหญ่นี่ที่ท้ายลงนะคะโอ้รถติด รถจอดยาวเป็นแถวค่ะยาวเหยียดเป็นหลายกิโลเลยนะคะ
เอาจงไว้สีขา จงไว้สีขาไว้จะยกเข้าละ
หน้างานกันแน่นค่ะเต็มไปเบิดเครื่องดื่มต่างๆเนาะทางผู้จัดนะผู้สนับสนุนกับมานค่ะพี่น้อง
จงไว้สี จงขาไว้สีตัว
ขายเครื่องดื่มกันค่ะ
เอาตั้งตั้งแต่จะไป อันบ่ได้
ศิลปินเท่ากับ
เอาไว้จะรถเอาเดี๋ยวมันเสีย
วริตาทำหน้าที่สุดยอดเลยถึงนาทีสุดท้ายจริงๆขอบพระคุณค่ะพี่ปอ ให้พ่อแล้วตั้งเวทีไว้ค่ะเพราะว่าฤดูกาลที่เราก็ตั้งไว้แต่ว่าปีนี้ ก็จะตั้งไว้บางส่วนเพราะว่าให้ ฉากนะคะให้ทีมฉากได้มาวัดนะคะเพราะว่าจะได้ออกแบบฉากกับขนาดจริงต่อไปนะคะ ส่วนรูปแบบเวทีที่แก้นะคะก็จะปรับเปลี่ยนในลักษณะไหนนั้นก็รอชมนะคะ พ่อจะขอมาแก้เวทีประมาณช่วงเดือนสิงหานะคะนี่ ส่วนด้านคอสตูมก็กำลังพึ่งขนเก็บขนค่ะไล่ความชื้นนะคะอากาศเมื่อนี้แดดกับปลอดโปร่งก็ บาไว้เนาะพี่น้อง ดีค่ะค่ะอากาศ ฝนบ่ตก ก็แม่น บาไว้เดี๋ยวต้องมี ของไหวของเส้นนะคะ สุดยอดค่ะคล้ายออกครูบาอาจารย์หลวงพ่อเจริญนะคะสุดยอดมากๆนะคะ บนไว้บาไว้ก็อยู่พี่น้อง นี่ศิลปินก็ อันนี้แอดก็ยังไม่แน่ใจนะคะ แต่คร่าวๆก็ บ้านดาวนะคะกับที่ในคลิปนะคะที่เข้ามาลานะคะกับมี ไอปริตา แต้มสีเวฟชินวัตรนะคะ ที่ในคลิปที่พระเอกแต้มสีได้เอาลงนะคะ สำหรับการ มาล่าบอสโนดนะคะพี่น้องส่วน การอัปเดตอื่นๆนะคะ ก็อยู่ในช่วงของ การเตรียมนะคะ เพราะแอดมินเองก็ยังไม่ทราบนะตรงนี้นะคะ ก็ต้องรอทางผู้บริหารนะคะ รอพี่ป๊อปนะคะ รอเฮียหน่อยบอสโนนนะคะ confirm อีกครั้งหนึ่งหรือว่าอาจจะรับใครเพิ่มเข้ามาออดิชั่นเข้ามานะคะ ก็ต้องรอติดตามค่ะ ในเร็วนี้นะคะกับสิได้ทราบกันแน่นอนค่ะ แต่ว่าตอนนี้คือเพิ่งปิดฤดูกาลไปนะคะแอดมินเองก็ยังไม่รู้นะคะ พี่น้องแค่รู้แอดมินกับซิเวาสู่ฟัง ว่ามีกักคือกันค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นขนนะคะก็ ซอยสร้างความยิ่งใหญ่อลังการนะคะ28กำลังหาเวทีค่ะ อาจจะเป็นทีมเก่าที่เขาเคยใส่มินิคอนเสิร์ต อาจจะประมาณนั้นค่ะ เดี๋ยวให้ทางพี่ป๊อปนะคะ พี่ป๊อปได้จัดหาต่อไปค่ะ อันนี้ก็เก็บขนไว้นะคะ ปีหน้าก็สิมีการย้อมการฟอกใหม่พี่น้องเพราะว่าปีนี้ ใส่งานสมบุกสมบันซะเหลือเกิน ขนฟูต่างๆ ตอนนี้ มันมีกี่พันก้านคะเนี่ย เยอะไหมอ่ะ มันเติมไปเรื่อยเนาะ ทุกอย่างค่ะ ก็จะซ่อมแซมนะคะ เดี๋ยวฤดูกาลนี้น่าจะมีการเตรียมการที่ดีนะคะ แล้วก็รวดเร็วขึ้นเนาะพี่น้องก็จะเป็นแบบเป็นแผนมากยิ่งขึ้น ก็ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะทีมงาน ใช่ค่ะ ก็อีสานนครศิลป์ในฤดูกาลที่3ก็ถือได้ว่าเฮา มีคิวงานหลายเนาะพี่น้องก็ถือว่าเราก้าวเข้ามา อยู่ชั้น อยู่ในชั้นของหมอลำชั้นแนวหน้านะคะก็ถือว่าก็เป็นที่จับตามองแหละพี่น้องการโยกย้ายศิลปิน การออกการเข้าบางคนก็เกิดการอิ่มตัวค่ะบางคนก็ต้องการอยากขยับขยายเนาะเพราะว่าเพิ่นก็อยู่ตรงนี้มา ปีแรกก็165งานปีที่2 200ปีที่3 230กว่างานก็อยู่กันมาพุ่น500-600คิวงาน500-600กว่างานอยู่กันมา3ปี ก็อยากมีการขยับขยายเป็นเรื่องปกติเนาะคะพี่น้องก็ต้องรอเบิ่งว่าสิมีการเพิ่มการเติมผู้ใดเข้ามาแทนเพราะว่าคิวงาน ในปีหน้าก็การันตีอยู่แล้ว200คิวงาน ก็ต้องรอเบิ่งค่ะเพราะว่าอันนี้ก็อยู่ในช่วงของการปิดฤดูกาลนะคะเราก็ยังบ่สามารถให้คำตอบได้ว่าศิลปินท่านใดที่จะ ล่า ลงแน่เนาะค่ะบ่สามารถ ระบุได้แต่ที่แน่ๆคืออย่างเป็นทางการก็คือตามในคลิปเลยนะคะที่พระเอกแต้มสีได้เข้าไปล่าบอสโนนนะคะพี่น้องเข้าไปเบิ่งได้ แฟนคลับโตเกียวให้กำลังใจเด้อครับขอบพระคุณค่ะ ใช่ค่ะ คนชมอย่ายึดติดเราแม่นค่ะ ก็พยายามนะคะ อีสานนครศิลป์เองก็พยายามขายภาพรวมนะคะ เรื่องของ การแสดงนะคะ ศิลปินนะคะ อยากให้ทุกคนมีบทบาทเท่าๆกันนะคะพี่น้อง เวลามีการลาหรือว่าบ่สามารถขึ้นเวทีได้ก็จะได้ทดแทนกันได้นะคะ ทุกแผนกทุกทีมนะคะก็ให้พี่น้องยึดที่ตัวโชว์นะคะ มีหันเมืองยโสเองก็พยายามปรับพี่น้องปรับทุกอย่างคือจังเห็นแล้วค่ะนี่โค้งสุดท้าย ก่อนปิดฤดูกาลก็ปรับนะคะ หลังจากที่หัวหน้าเจมส์เนาะที่เพิ่นได้ไปบวชนะคะก็ได้มีการปรับก่อน เม็ดเลข คุณเอเข้ามาแทนก็ถือว่าลงตัวนะคะ บอเจมส์แล้วก็เลยแบบ แล้วก็เลยบ่ได้ขึ้นนะพี่น้องเพราะว่ามันลงตัวแล้วก็เป็นท่านผู้ชมฤดูกาลหน้าก็จะมีการปรับแน่นอนนะคะ แม่นค่ะ ก็อยากให้จดจำนะคะในแบรนด์ของ อีสานนครศิลป์นะคะ การยึดติดกับตัวศิลปินเองก็ถือว่าทุกคนกับศรัทธานะคะก็มีบ้างนะคะ แต่ว่า พยายามให้ ยึดนะคะ ภาพลักษณ์ของวงนะคะ องค์กรเนาะให้ขายภาพรวมนะพี่น้องอีสานนครศิลป์ก็สามารถทดแทนกันได้ และในฤดูกาลหน้าก็ จัดให้ยิ่งใหญ่มากกว่าเดิมนะคะ ก็จะมีการรับมาทดแทนแน่นอนค่ะ เพราะว่าจุดนี้เนาะข้อบกพร่องต่างๆ เดี๋ยวทางหลังบ้านนะคะ ทางทีมผู้บริหาร ก็ จะมีการปรับแน่นอนนะคะ พี่น้องคะก็ฝากให้ติดตามด้วยนะคะ ใช่ค่ะ ให้กำลังใจพี่ดตาในการทำงานขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณกำลังใจดีๆนะคะ พี่น้องคะที่ยังฮักและก็บ่ถิ่มนะคะอีสานนครศิลป์ไม่ว่าเราจะ มีวิกฤตต่างๆนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นบททดสอบค่ะในปีที่3ปีที่4นี้นะคะ เพราะว่าเราก็อยู่ในจุดที่ มีแสงขึ้นมาเนาะพี่น้องบอกง่ายๆ มือกลองพักผ่อนค่ะ ทุกคนพักผ่อนนะคะ คนที่ อยู่ทำงานสอดแจงนะคะก็พักผ่อนเพิ่นก็หลับ อันนี้ก็จะเป็นทีม คอสตูมนะคะกลับมาเก็บขนเคลียร์ขนนะคะ พวก นับต่างๆนะคะ นับแล้วก็เคลียร์แล้วก็จะได้กำหนดเนี่ยค่ะนี่ก็จะมีการจดไว้นะคะ นับอยู่แม่นบ่ นี่ค่ะ ก็นับแล้วก็จะได้สำรวจไว้นะคะ ว่าสีนี้มีประมาณไหน เวลาเราใช้งานนะคะ จะได้เติมถูกนะคะจะได้กำหนดโชว์กระบะต่างๆเพราะฤดูกาลหน้าก็ เรียกได้ว่า หมอลำกะดูเดือดพี่น้องอีสานนครศรีเองก็ต้อง เหตุผลงานแข่งกับปีนี้แหละพี่น้องที่ปิดฤดูกาลไปให้ดีที่สุดนะคะ ส่วนจะออกมาในลักษณะรูปแบบใดนั้นเขาก็มีแผนค่ะจัดการจะเตรียมแล้วก็สำรองไว้นะคะ ก็อยากให้แฟนคลับเปิดใจนะคะ ท่านใดที่บ่เคยชมเนาะอีสานนครศิลป์ ก็เปิดใจนะคะ รับชมอีสานนครศิลป์นะคะ กว่าจะมีวันนี้ได้นะคะ กะมาไกลพอสมควร เมื่อคืนนี้ บอลกับเฮียอีกกันโอ้ยนางยิ้มกันหุ่นพี่น้องเบิ่งโชว์ไอ้ แฮหลวงพ่อพระไสยเขามานี่ก็ปลื้มปิ่มกันนะคะเฮียกับบอสก็นั่งอยู่ตรงหน้ามิก ภูมิใจหลาย แดนก็เหมือนกันนะคะมีแต่คนเก่งๆค่ะคือเขาซ้อมกันนี่ เขาซ้อมกันประมาณ5 โมงแลงบ่ แฮประมาณ4-5 โมงแลงพุ่นเด้เพราะว่าเวทีบ่แล้วเพราะว่าปกติถ้าจัดงานใหญ่นะคะเราต้องมีเวลา standby 1 วัน ในการติดตั้งระบบอันนี้คือทีมงานทำกันแบบว่าเหมือนกับออกงานทั่วไปเลยค่ะก็คือ ทำกันตอนเย็นบ่ได้สอบบ่ได้พักพี่ป้อมให้ซ้อมนี่ประมาณ 4-5 รอบพี่น้องก็ซ้อมเมื่อวานนี้นะ ซ้อม แห่หลวงพ่อพระไสยเนาะก็ซ้อมประมาณ 4-5 รอบนะคะก็ซ้อมกันพุ่นละ 2-3 ทุ่มพี่น้องเขามาตอนแรกก็ยังหวั่นใจอยู่ค่ะว่าโอ้ สิมีคนมาบ่เนาะเพราะว่าหมอลำเล่นแล้ว3 ทุ่มกว่าแล้ว ศาสตร์นี้ยังบ่เครื่องสนามเด้ เมื่อวานนี่ ทีมงานเองก็แอบหวั่นนะคะแต่พอเล่นแล้วโอ้สะอ่อนครับพี่น้องมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันหลายคักค่ะ อบอุ่นแห้งเมื่อคืนนี่แน่นนี่เลยพี่น้องก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่นะคะของอีสานนครศิลป์เองนะคะในฤดูกาลนี้เดี๋ยวเขาจะรักษามาตรฐานไว้เนาะพี่น้อง ฤดูกาลหน้าก็อยากให้ติดตามนะคะผลงานจะออกมาในลักษณะรูปแบบใดนั้นก็ต้องรอชมเพราะว่า ทางผู้บริหารเองนะคะพี่ป๊อปเฮียหน่อยบอสโน้ตนะคะผู้จัดการนะคะก็ได้จัดเตรียมไว้แล้วนะคะสำหรับรูปแบบงานโชว์ต่างๆการเสนอกันและการสรุปกันส่วนศิลปินก็เดี๋ยวรอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะจากทีมบริหาร เมื่อคืนนี้ขายบัตรนะคะก็ประมาณ เกือบ 4,000 คน 3,000 ปลายๆนะคะ แล้วก็ออนไลน์อีกนะคะ ก็ถือว่า พี่น้อง มาให้กำลังใจกันแบบ เพิ่มพูนขึ้นมา แล้วก็ร้านค้าข้างนอกนะคะแล้วก็ ข้างในงานอีกนะคะทีมงานอีกเมื่อคืนนี้คนแต่หมื่นพี่น้องคนออกคนเข้านะคะ ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังอยู่ในงานอุ๊สอนครับ เป็นภาพที่ประทับใจนะคะสำหรับคอนเสิร์ตปิดฤดูกาลในครั้งนี้ ก็กราบขอบพระคุณนะคะพี่น้องที่ศรัทธานะคะชื่นชมผลงานการแสดงของอีสานนครศิลป์นะคะ ฮักกันโดนๆแพ้งกันโดนๆพี่น้องซอยอยู่ซอยดันซอยเชียร์นะคะ ให้ทีมงาน เป็นกำลังใจนะคะที่ดีนะคะเป็นกระจกสะท้อนทีมงานบางครั้งนะคะ อาจจะ ดูได้ไม่ทั่วถึงนะคะพี่น้องก็สะท้อนกลับมานะคะแล้วก็จะรีบปรับปรุงนะคะแล้วก็พัฒนา ใช่ค่ะรอวันเปิดวงนะคะเปิดวงก็ประมาณ 4-5 ตุลาคมประมาณนี้นะคะ ส่วนบ้านพักนะคะก็ สร้างแล้วนะคะสำหรับ ห้องพักแดนนะคะ ก็เป็นห้องรวมค่ะ หลายคนก็กังวลเนาะพี่น้องเรื่องของหน้าต่าง แต่นะเอาแบบมาแล้วนะคะก็เชื่อในฝีมือของวิศวกรนะคะ ในการออกแบบเนาะจะออกมาลักษณะรูปแบบใดก็ถ้าบ่โอเคก็ต้องมีการแก้ค่ะ แต่ถ้าเกิดอยู่ได้โอเคก็ ไม่มีปัญหานะคะ แดนก็ทยอยนะคะ เคลียร์นะคะ ชุดเนาะก็ จะได้รับเงินประกันนะคะสำหรับใครเคลียร์เสร็จครบแล้วนะคะ ก็จะได้เงินประกันนะคะเพราะว่าพี่ป๊อปเองก็อยู่ออฟฟิศนะคะ ก็ เตรียมพร้อมนะคะสำหรับการโอนให้น้องพอลลี่นะคะ เป็นคนตรวจเช็คให้นะคะ สำหรับ ชุดการแสดงต่างๆ ส่วนพ่อตุ้มก็เคลียร์งานของตัวเองนะคะ พวกงานขนต่างๆ รถบัสก็อาจจะมือแรงค่ะ มือแรงก็ทยอยกลับค่ะ รถทีมงานคันต่างๆนะคะ รถเช่ารถบัสก็จะเคลียร์ของออกนะคะ ให้แดนเซอร์ได้มาเก็บของ เป็นพวกเสื้อผ้า เป็นพวกที่นอนอีกอย่างนะคะ ที่พยายามเคลียร์นะคะ บางคันก็จอดไว้นะคะ ให้พักผ่อนนะคะ 2-3 มื้อ บางคันก็เคลียร์แล้วก็กลับเลยนะคะ ก็แล้วแต่สะดวกของผู้รับเหมานะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นห้องพักนะคะ ของแดนเซอร์ ซึ่งมีการก่อสร้างก็จะให้เสร็จทันนะคะ ช่วงซ้อมแน่นอนนะคะ สิงหาเนาะจะเข้าบ้านพัก อีสานนครศิลป์นะคะ มีคิวงานรองรับแล้วนะคะ 200 คิวงาน สำหรับท่านใดที่อยากร่วมงานนะคะ ตัดสินใจนะคะ ก็คำนวณได้เลยนะคะ แล้วก็ไม่มีงานยกนะคะ ส่วนสวัสดิการนะคะ ปีหน้ารถแอร์นะคะ ทุกคันก็จะติดแอร์นะคะ แล้วก็ไม่มีงานยกพร้อมกับประกันนะคะ อันนี้คือเป็นห้องภายในเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าเย็นอยู่ด้วยค่ะนี่ขนาดยังแบบ ยังไม่ได้ตีฝ้า แล้วก็ยังไม่ได้ติดแอร์เนาะ อันนี้ก็จะ เก็บรายละเอียดนะคะ อีกหน่อยสิตีฝ้าแล้วก็ติดแอร์ก็มีประตูออกนะคะ ตรงข้างหน้านะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นห้องรวม เดี๋ยวก็จะมีเตียงเข้ามาเพิ่มนะคะ นี่ค่ะ โชว์หลวงพ่อพระใสใช่ค่ะ ทุกคนตั้งใจมาก แล้วก็ทุกคนมี แนวคิดนะคะ มีความคิดที่แบบอู้สะออนค่ะคิดได้นะคะ ยิ่งใหญ่อลังการมากนะคะ แปลกตาหนางานนี่คนลุกพี่น้องว่าแล้วก็สิไห้คือ มันสุดมากนะคะเมื่อคืนนี่ บอสกับเฮียเองนี่แบบ ตื้นตันใจเลยนะคะ เพราะว่าบอสกับเฮียไม่ได้มาดูโชว์ไม่ได้มาช่วงซ้อมนะคะแดนเราซ้อมกันนี่จนค่ำเนาะแล้วก็พอมาก็ได้ดูโชว์นะคะปลื้มปริ่มกันคุยเอฟเองก็แบบ ยืนให้กำลังใจกันแบบอยู่ข้างหน้านี่แบบ ทุกคนคือแบบสุดมากนะคะ เมื่อคืน ก็ปล่อยจอยนะคะ มาตรฐานนะคะ ของแดนปีนี้ก็ถือว่า ก้าวกระโดดพอสมควรค่ะ แล้วก็เป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้นนะคะให้สมกับ หมอลำมิติใหม่ของคนรุ่นใหม่นะคะ แล้วก็หมอลำ230 คิวงานนะคะ แดนเองนะคะ ทีมงานเองนะคะ แล้วก็ต้องตระหนักถึงจุดนี้นะคะ เพราะว่า เขาขายคุณภาพเขาขายผลงานนะคะ พี่น้องทุกคนก็ ต้องพยายามนะคะ รักษามาตรฐานนะคะ เพราะว่า ใช่ค่ะ ประตูมีสองฝั่งค่ะ ก็มีด้านหน้านะคะ ก็ต้องรอดูตอนต่อไปนะคะสำหรับห้องพักเนาะก็อยู่ในช่วงของการก่อสร้างค่ะ ว่าที่เป็นลักษณะรูปแบบใด ก็ ยาวนะคะ เตรียมไว้รับรองนะคะ แล้วก็โซนของอาจารย์นักดนตรีนะคะ ที่มีการสร้างอีกน่าจะเอาไว้ซ้อมล่ำพี่น้องเพราะว่าห้องพักของอาจารย์นักดนตรีโซนด้านนู้นที่ติดแอร์นะคะก็ ซ้อมก็ถือว่า ซ้อมได้อยู่ค่ะแต่ว่าเวลาศิลปินเข้าไปซ้อมก็อาจจะคับแคบนิดนึงนะคะห้องที่สร้างไว้แต่ว่าแอร์เย็นมากนะคะส่วนด้านนี้ก็เอาตู้มาเลี้ยงไว้ โซนด้านหลัง ก็จะมีการก่อสร้างต่อไปรอบๆบ้านพักนะคะ ก็ถือว่าปีนี้นี่แอดมินยอมรับว่าเรามาอยู่ปีที่2นะคะแล้วก็หมอลำอีสานนครศิลป์ก้าวเข้าสู่ปีที่3นะคะหมอลำ2 ปีกว่าพี่น้องปีนี้กับปีที่3ก็ถือว่าปีนี้บอสเองก็จัดหนักนะคะ สิ่งก่อสร้างต่างๆก็พยายามเติมนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกเข้ามานะคะเนี่ย นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นของอาจารย์นักดนตรีนะคะ แต่ว่าแดนก็พักอยู่นะคะตอนนี้ ทุกแผนกทุกทีมอันนี้ ลมพัดหนีไปแล้วค่ะเนี่ย ลมพัดไปหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโรงอาหารนะคะ จุดตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆจุดอำนวยการนะคะก็ เอาไว้ร่วมต่างๆนะคะพี่น้อง จุดตรงนี้เวลาทำฉากทำอะไรก็จะมาอยู่ตรงนี้นะคะสำหรับฤดูกาลแรกนี่ฉากบางส่วนก็ยังเก็บไว้อยู่ด้วยค่ะพี่น้องก็ถือว่า ทีมงานเก็บไว้เป็น อนุสรณ์นะคะเนี่ยเก็บไว้ ฉากสำหรับฉากที่ใช้ยังไม่หมดนะคะนี่ น่าจะฉากปี ที่สองมาเนี่ยปีสอง กระจกยัง เหลือเกือบทุกเม็ดนะคะฉากนี่บัลลังก์ก็เอาลงไว้ บัลลังก์ เก็บไว้อันนี้ป้าย อ๋ออีสานนครศิลป์ แต่ว่าฉาก คุณเอาไปเก็บไว้ใส่ บางส่วน ชั้นต่างๆเอามาเรียงไว้นะคะ เดี๋ยวสร้างสิได้เข้ามานะคะ มาวัดขนาดอันนี้ของ ปีแรกนะคะ น่าจะครบของปีแรกได้พี่น้องเนี่ย เห็นลวดลายเนี่ย ปีที่1ค่ะฉาก อันนี้ฉากของปีแรกนะคะ กระจกก็ยังเหลืออยู่ค่ะ